สวัสดีค่ะแม่ค่ำค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่ค่ำค่ะในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 คลิปนี้เป็นคลิปแรกของงวดนี้เนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ คุณแม่ว่าฝันแล้วว่าสั่น ฝันได้จักมือคะคุณแม่
ฝันแต่ คืนวันพระพูนล่ะ
ฝันคืนวันพระ
คืนวันพระฝันว่าหมู่นั่น
ค่ะ
เพิ่นเอาย่างเนื้อมาให้ย่างเนื้อมาให้เต็มเขียงก็เลยว่า ของเฮาก็มีของโตก็มีก็กินจุ่มไผจุ่มมันนะ มีหูจักกันนั่น อยู่จุ่มเดียวนี่แหละจุ่มเจ้าของกินนี่แหละจุ่มนั่นบ่หูเขา
ค่ะ
มีอยู่สองจุ่ม
อืม
ก็คิดว่าเลขนี่มันสิ มามันสิหมานบ่ก็เลยว่าได้ฝันว่าได้กินได้อยากนะ
ค่ะ ฝันซ้ำนี่บ่คะ
ฝันเท่านี้
ฝันสั้น
หมู่เอามาให้นั่นก็ว่าอันของโตโตก็ไปกินของโตเฮาก็กินของเฮาว่ะกินของไผของมัน
ๆ อืม
สี่ก็สี่เลย41
41ฝันเห็น
014 041เนี่ย
041
เขาเอาเนื้อมาให้กระดูกมันก็มีอันมากได้แค่อยู่ในเขียงเจ้าของ
ค่ะ
อันของเขานั่นว่างไว้เต็มอันนี้อยู่เขาก็สูตรมาให้สูตรมาให้สูตรมาให้ก็แสบแล้วเว้ยในเนื้อย่างตัวว่ากินจนอิ่มกินสองคน
อืม กินสองคนกับไผ
เขาคนในบ้านนี่แหละ
เป็นผู้เฒ่าคือกันบ่คะ
ก็แม่น เคฟซี่นี่แหละคิดว่า
เป็นผู้เฒ่าคือกันบ่คะ
อันได้เสียงเลขไว้กับ ฝันเกี่ยวกับหนิงนี่แหละคิดว่านะในฝันนั่นแนวไปอันเลขเขาก็สองคนเนาะ
อืม
เขาไปขอเพิ่นก็สองคนนะ
อืม หลังจากไปขอเลข
แม่น
กลับมายามมื้อแลงมาฝันแม่นบ่คะได้เสี่ยงบ่ได้เสี่ยงเลขใต้หมอนบ่
ฝันมัน เสียงอยู่
เสี่ยงตัวใดคุณแม่
73
73
73กับ79
73กับ79
แม่น
เสี่ยงเลขสองตัวนี้แม่นบ่
แม่น
แล้วคุณแม่มาฝันว่าเขาเอาเนื้อย่างมาให้กิน
เขาเอาเนื้อย่างมาว่างของเจ้าของก็มีของเขาก็มีมาว่างเฮี้ยงกันก็กินตัวนั้นแน่กินตัวนี้แน่นะคิดว่า เลขตัวไปขอมานี่มันสิเข้าบ่ว่า
อืม คุณแม่กินอิ่มบ่
กินจนอิ่มมาแล้วจนอิ่มก็จนทุกข์ให้เขาคืนให้เขาคืน
กินจนอิ่ม อืม ค่ะ อายุของคุณแม่นี่64ปีเต็มเลยเนาะ
แม่น
64ปีเต็มเนาะค่ะ เป็นอายุของ แม่ค่ำเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้กินเนาะ ถ้าว่าได้กินนี่บ่แน่อาจสิมาเลขอายุก็ได้เนาะค่ะก็อย่าลืมเลขอายุของคุณแม่64ปีเนาะค่ะ คุณแม่เกิดพ.ศ.หยังเนาะ
2504
2504เนาะค่ะพ.ศ.เกิดเนาะค่ะ แต่ว่าเลขที่คุณแม่เพิ่นสิให้เป็นเลขเสี่ยงไต่หมอนเนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็มานอนฝันนี่ก็คือ73กับ79เนาะ
773
แม่เสี่ยงเลข2ตัวหรือ3ตัว
3ตัวกับ2ตัว
อ๋อ3ตัวนี่ก็คือ773แม่นบ่คะ
แม่น
2ตัวนี่ก็คือ79เนาะ
79
แล้วก็ ในความฝันนี่ เพิ่นว่าเพิ่นกินกันอยู่สองคนเนาะค่ะ นอกนั้นบ่ฮู้ว่าเป็นไผเพิ่นว่าแต่ว่ากินกันอยู่สองคนกินจนอิ่มแม่นบ่คะคุณแม่
กินจนอิ่ม
กินจนอิ่ม
กินจนอิ่มจนว่าอันเอ้าเฮาอิ่มแล้วเอาไปให้ไผก็เอาไปให้เขาก็บ่ไว้ไปได้เขาก็ว่างไว้หมองหันคือเก่า
ค่ะ ได้อยู่เมื่อซ้ำ
เมื่อซะ
ฝันซ้ำนี่เนาะฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเนาะค่ะ แนวทางของแม่ค่ำให้มาเลขตัวเพิ่นไปขอนำ หลวงปู่หลวงพ่อเนาะ
หลวงพ่อจำปาสัก
หลวงพ่อจำปาสักเนาะค่ะ ก็คือเลข3773เนาะ
773 3ตัวเลข3ตัว
773
แม่น
แล้วก็79
79
ค่ะ แล้วก็อายุของคุณแม่64ปีเนาะ
แม่น
ค่ะ เป็นแนวทางในงวดนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขูสุคน แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
มักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีหยังแหละมีแค่นี้แหละ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่ค่ำค่ะ ในงวดวันที่2พฤษภาคม 2568 คลิปนี้เป็นคลิปแรกของแม่ค่ำเนาะค่ะ ในงวดนี้แม่ค่ำนี่ฝันดีค่ะเพิ่นว่าค่ะ หลังจากแม่ค่ำไปขอเลขเนาะค่ะ อยู่วัดมาเพิ่นว่าตกยามมื้อแลงมาเนาะค่ะ แล้วก็เอาเลขที่ได้มานี่ มาเสี่ยงใต้หมอนเพิ่นว่าค่ะ ยามมื้อแลงมาฝันบัดนี้เพิ่นว่าฝันดีคักว่าซั่นฝันว่า มีคนเอาเนื้อมาให้เพิ่นว่า เนื้อใส่เขียงมาให้เต็มเขียงเพิ่นว่า แต่ว่าเห็นเขานั่งกินอยู่สองจุ่มเพิ่นว่า ในความฝัน แม่ค่ำนี่ก็ได้กินเพิ่นว่ากินจนอิ่มเพิ่นว่าในความฝันเนาะค่ะ กินเนื้อจนอิ่มเพิ่นว่าเลขนี่เข้าแท้ละเพิ่นว่าค่ะ แม่ค่ำเพิ่นเลยตีแนวทางให้เนาะค่ะ041เนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝันเพิ่นว่า0นี่ตีมาจากเขียงเพิ่นว่า4นี่ตีมาจากซีนเพิ่นว่าซีนนี่น้ำ4เพิ่นว่าค่ะ1นี่ก็ตีมาจากเนื้อเพิ่นว่าค่ะ เนื้อกับน้ำหนึ่งจับมาใส่กันเป็น041เนาะค่ะ เลข3ตัวเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็อายุของแม่ค่ำเนาะค่ะ64ปีเนาะค่ะ อายุแม่ค่ำนี่64ปีเพราะว่าแม่ค่ำฝันว่าเจ้าของได้กินเนาะค่ะบ่แน่อายุอาจสิมาเพิ่นว่าค่ะ และเลขเนาะค่ะที่แม่ค่ำเพิ่นนำมาเสี่ยงไต่หมอนนี่เนาะแล้วเพิ่นก็นอนฝันนี่ก็คือเลข773เนาะค่ะ เลข3ตัว773เป็นเลขที่เพิ่นไปจับปิงปองมาได้เนาะค่ะยามมื้อแลงมาเอามาเสี่ยงแล้วก็ฝันเนาะค่ะ773กับ2ตัวก็คือ79เนาะค่ะ79เป็นเลขเสี่ยงไต่หมอนหลักมานอนฝันเนาะค่ะ เป็นแนวทางของแม่ค่ำในงวดวันที่2พฤษภาคม 2568 ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขูสุคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมเด้อค่ะ ตัดกับหมุนนำมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี่เด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ